คุณพูดก่อนนะ
อ๋อขอโทษครับกี่วันนะฮะ30อ่ะประมาณเดือนหนึ่งแหละเนาะ
เออหนึ่ง
ใช่ ไอ้นะครับ
อะไรนะ
2 เดือนแล้ว วันเดียว
คิดถึงไหมอ่ะแค่นี้แหละ คิดถึงเหมือนกันแหละ
เยี่ยมมาก
แต่เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะเราไม่ได้แบบไม่ได้รวมพลหรือแบบไม่ได้มีอีเวนท์ที่ไทยแบบสักพักนึงแล้วปะ ใช่ไหม อ่ะก็ไม่รวมเมื่อวานสิจ๊ะ
อ๋อหมายถึงรวมบุ๊กหมายถึงรวมพลไงหมายถึงรวมพลนะ
เออแบบ แบบเนี่ย ไปแบบรู้สึกว่าช่วงก่อนไปต่างประเทศบ่อย
ใช
ใช่ไหม่ คิดถึงดิ
คิดถึงคนไทย คิดถึงคนไทยมาก
นี่แต่ว่าฉัน นะ หอม ไม่ได้หอมจริง อะไร มีหลักฐานเหรออะ อะไร ฉันไม่ได้เป็นคนฉวยโอกาสขนาดนั้น
ๆแค่เกมมันเล่นกันอย่างนั้น
อันนี้นี่ ช่วงที่หายไป
ครับ
มีคนมารายงานว่า มีใครไปงานใครสักคนหนึ่งแล้วใส่กิฟต็อกฉันไปรับรางวัล ฮะ <laughs> ฉันได้ยินข่าวมานะ มีใครหนีพัก
ฮ่าฮ่า
<laughs> แซวแซวแซวไปได้นะครับไปได้ไปได้ อะคุยอะไรดีอะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอะ หืม
อิตาลีเป็นไงบ้างล่าสุด
มิลานเหรอ
อ่ะ ล่าสุดอ่ะ
มิลานหวานเจี๊ยบ
อ่า ครับ
ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
ก็แบบเป็นงานใหม่เป็นงานใหม่ก็ตื่นเต้นดีครับ
อืม
ใช่ เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บุ๊กฟอร์สเอาจริงป่ะเอาจริงป่ะพอ เป็นฟอร์สบุ๊กอะดีอยู่แล้วครับ
เทรนมาดี ด้านหลังก็คือ จะซ่านะมุ้ย
<laughs>
เอาเลยครับเอาเลยเต็มที่เต็มที่ แค่รู้สึกว่าได้เล่นกับทุกคนผม happy แล้ว
อะไรนะ
ฮะ
ถ้าเป็นบุ๊กฟอร์สจะลงรูปไหม
ไม่ลง พวกเจ้ามัน จองหองพองขน <laughs> พูดเองยังพูดไม่ค่อยชัดเลย อะไรนะครับ
ฟอสเห็นบอกจะประกาศชื่อด้อมปีใหม่ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมดาวดวงดาวบ้างหรือว่าอะไรกลุ่มหมู่ดาวใช่ไหม ยังไม่ได้ประกาศทุยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนี่ใช่ไหม
ยัง
อ่า
อ่ะ spoil ก็เกี่ยวกับดวงดาวนั่นแหละครับผมมองพวกคุณเป็นดาวที่แบบส่องนำทางให้ผมในวันที่มืดมน ประมาณนั้นคิดงี้จริงๆนะ ใช่
ฮะ ดาวลูกไก่
แต่ช่วงนี้แบบ 2.5 PM อาจจะเยอะหน่อยผมอาจจะต้องขึ้นไปดู <laughs> สูงหน่อย หลอกๆครับก็ประมาณดวงดาวแหละแต่ยังไม่เคาะชื่ออย่างเป็นทางการผมเป็นคนคิดเยอะ ใช่ ก็แค่อยาก
แล้วในดาวดวงนั้นมีผมไหม
คุณจะมีดาวทำไมอ่ะผมอยู่นี่
อ๋อหมายความว่าไงคือยังไง
ก็อยู่ข้างๆไง
อ๋อ
คุณจะไปดูดาวทำไม
อ๋อ
มีผมอยู่นี่
ก็เผื่อไปดูดาวด้วยกันแล้วมันจะสวยขึ้นไง
อ๋อ ไปดูดาวด้วยกันแล้วสวยขึ้น ครับ
ไอ้คนเริ่มใจอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้
หรอ ผมใจอ่อน
ก่อนปกติผมแซวอย่างนี้คุณแบบสายหน้าหนีเลยนะ
หรอคุณเคยเล่นมุกอะไรด้วยหรอ
เล่นดิ
อ่ะต่อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะ เห็นไหมประมาณนี้ประมาณนี้ ฮะ Chinese สักคำหนึ่ง
你好
นี่ฮาว
我爱你新疆อยู่นี่สินี่ว่า
ซินเงียง่วชาย
อ๋อนี่ไม่ใช่ อันนี้รายการเฮงเฮงเฮงรู้จักไหม
อะไรนะ
ฮะ新年快乐
ซิงเงียควายเลย
แปลว่าอะไรนะจ๊ะสวัสดีปีใหม่ อะไรกรุงศรีนะ
ซิงหงีง่วยเลอ ซิงหงีง่วยเลอ
สิง ใช่เหรอ
ซิงหงีง่วยเลอ
อ๋อใช่อ่ะใช่ อ่ะ เอาวันนี้เรามาเรียนภาษาจีนมาละคำกันนะ
ครับผม อะไรนะครับ โหฉ่ำเลยฮะฉ่ำ
เลย
แล้วบุ๊กก็เดินมาฟอส กูลงรูปนี้ดีป่ะวะรูปไหนเพื่อนนี่เลยไอ้รูปที่มันยืนอย่างเงี้ย
เดี๋ยว กูเดินท่าไหนนะ ผมเดินท่าไหนนะ
เฮ้ยเพื่อนกูลงรูปนี้ดีป่ะวะ
ผมว่าผมไม่ได้เดินแบบนั้นนะ
จริงเดินมาเลยแบบ คิดอยู่ประมาณ4 วันอะลงดีป่ะวะบอกลงไปเลยคนจะได้เรียกพี่เดชซื้อกล้าแบบ muscle boy อะไรอย่างงี้
ฮะ
ใครถ่ายใครถ่าย
ถ่ายเอง
เออ
ถ่ายเองตั้งกล้อง
<laughs> ข้างกองเอา
ไอ้ฟอยไม่ถ่ายให้
ครับผม
ไม่ห้องมันอยู่ไกลไงแล้วแบบว่าด้วยเวลามันเร่งรีบเราเราหยิบกล้องขาตั้งกล้องใคร
Feel มันมา feel มันมา
แต่จริงๆก็เท่แค่ในไอจีนั่นแหละ
เฮ้ยคุณเท่ในชีวิตจริงเลยโคตรเท่โคตรหล่อก็อันตรายเลยคุณเนี่ยจริงๆผมว่าคุณแบบสุดแสนจะเท่แบบ Amazing Thailand กระดิ่งห้อยอ่ะ จริงๆ
นี่ไม่จริงใจ
จริงๆบุ๊กเท่ไหม เห็นไหมผมพูดอะไรผิด
งั้นเป็นบุ๊กฟอนไหม
ไม่
นะ
ฟอสบุ๊กอยู่แล้ว อ่ะเฮ้ย ไอยอเย่งอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยผมแบบว่า ผมไปหาแกงคั่วหอยขมที่อร่อยที่สุดในกทมมา
คุณมันนักเลงคีย์บอร์ด
ไม่ก็คือผมคิดแล้วว่าถ้าผมกินแล้วคุณยังต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนี่ยผมก็รู้สึกไม่ดีไงผมก็เลยกะว่าให้คุณกินยาแก้แพ้ครบ7 วันก่อนเดี๋ยวผมจะหามาให้แล้วถามว่าทำไมผมถึงไม่หาภาคใต้ผมก็อยากหาร้านอร่อยในกรุงเทพไงเพราะ
อ่า อ่า
อ่ะสงสัยอะไรอีกไหม
สงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้กิน
แล้วคุณกินยาครบหรือยัง
กินครบแล้ว
คุณเข้าโรงพยาบาลวันไหน
ทำเอ้ยมันต้องครบ7 วันเหรอ
ก็ยามี7 เม็ด
แล้ว
ก็ต้องกินเช้าเย็น ถ้าคุณกินยาไม่หมดคือคุณจะดื้อยา
แล้วเกี่ยวอะไรกับแกงคั่วหอยขมอ่ะ
เอ้าก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อให้หมดก่อนไง กระเพาะคุณแข็งแรงไหมการที่คุณจะกินเนี่ยผมมาซื้อให้คุณได้แต่ผมรอคุณหายก่อนคุณสงสัยอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
คุณสงสัยในเจตนาผมเหรอ ผมซื้อให้กินจริงๆใช่ผมไม่อยากให้คุณเกิด
อ๋อก็คือรอให้ผมกินยาครบก่อนถึงจะกินกันอ๋อ
inspiration อะไรในท้องคุณเข้าโรงพยาบาลอีก
อ๋อ ทำไมกินตั้งแต่วันแรกแล้วบุ๊กอะ
ก็กิน จริงเหรอไม่กลัวเลย
ไม่กลัว มันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกัน
หรอ
อืม
แล้วมันถ้ามันท้องเสียมันทำไงมันไม่คุ้มนะ ฮะ
เฮ้ยไม่เสียหอยมันซุก
ไม่รู้
เคยกินหรือเปล่า
เคยอร่อย
แซ่บปะ
มันก็นัวนัว
เออ
อ่ะโอเคถ่ายรูปเถอะ